รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand นะครับทุกวันจันทร์ครับ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้กับผมออสกิรติเทพทันครับวันนี้ครับผมเดินทางมาเพื่อพาคุณผู้ชมนะครับมาผจญแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในชลบุรี โอ้โหแต่ละสถานที่ที่จะไปเนี่ยต้องติดตามเลยนะฮะแล้ววันหลังคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวตามผมได้เลยครับเริ่มต้นด้วยที่นี่เลยครับ Pipo Pony Club ครับเป็นฟาร์มม้าแคระครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีโอ้โหคุณหนูห้ามพลาดเลยครับตามผมมาเลยครับ
Looking back on younger days, the time is past and nothing stays the same. A, A, A. She was
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดชลบุรี
เข้ามาภายในแล้วครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยฮะโอ้โหม้าน่ารักเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณกมลชนกยอดสิรินะครับเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดของ Pipo Pony Club สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกมลชนกครับเดี๋ยวถามหน่อยว่า Pipo Pony อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเป็นฟาร์มม้าแคระนะคะ ซึ่งในส่วนของเป็นฟาร์มม้าแคระที่นำเข้าม้าจากต่างประเทศค่ะ เป็นม้าสายพันธุ์เชตแลนด์ค่ะ
เช็ดแล่น
ใช่ค่ะ
จากประเทศอะไรครับ
จากประเทศฮอลแลนด์ฝรั่งเศสออสเตรเลียค่ะ
อ๋อ
นำเข้ามาทางเครื่องบินนะคะ
ครับครับ
ค่ะก็คือราคาที่รวมค่าขนส่งเข้ามาแล้วก็จะอยู่ที่ สามถึงสี่ แสนบาทไทยต่อตัวนะคะ
เรามีกี่ตัวนะครับ
ทั้งหมดม้าแคระตอนนี้มี ยี่สิบแปด ตัวค่ะแล้วก็มีม้าใหญ่อยู่ที่ประมาณ
โอ้
เก้า ตัว
โอ้โห
ค่ะ แต่ว่าเราเราเป้าหมายของเราก็คือจะมีมากมากกว่า ห้าสิบ ตัวค่ะ ที่ฟาร์มเราค่ะ
ครับ เราให้บริการอะไรบ้างครับที่นี่
ก็ในนี้มีให้บริการนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ขี่ม้าแคระนะคะสำหรับเด็กนะคะที่น้ำหนักไม่เกิน
ครับ
สามสิบ กิโลกรัมค่ะ
แปดสิบอย่างผมหมดสิทธิ์
ก็มีค่ะ เรามีม้าตัวใหญ่รองรับด้วยสำหรับเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ที่ผู้ปกครองมาด้วย
ก็คือเด็กๆเด็กๆน้ำหนักไม่เกินสามสิบกิโลกรัมก็ขี่ม้าแคะก็มาฝึกได้เลย
ค่ะ ขี่ม้าแคระ ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกครับ
ค่ะ แล้วก็มีขี่ม้าตัวใหญ่สำหรับผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตก็สามารถขี่ม้าใหญ่ได้ค่ะ น้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมหรือว่า แปดสิบ กิโลกรัม
หลักๆคือเข้ามาในนี้คือมาเพื่อขี่ม้าอย่างเดียว
มีขี่ม้าแล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการอย่างเช่น ป้อนแครอทม้าซึ่งม้าแคระสายพันธุ์นี้ค่ะเขาจะกินแครอทเป็นอาหารว่าง
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เท่าที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมครับคือในการมาครอบครัวของ People Pony Club นะครับเราก็จะเห็นในกิจกรรมที่ส่วนหนึ่งคือผมว่าเด็กๆเนี่ยจะได้สัมผัสแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับสัตว์เพื่อให้ชีวิตเด็กๆเนี่ยมีความรู้สึกที่นุ่มนวลลงเด็กๆเข้ามาฝึกนี่เขาจะได้อะไรกลับไปครับ
ก็เด็กๆที่เรียนขี่ม้านะคะที่ได้จากการขี่ม้าโดยอัตโนมัติเลยก็คือทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีสมาธินะคะเนื่องจากว่าการขี่ม้าจะต้องมีการทรงตัวที่ดีค่ะ
ครับ ครับ อืม
ทำให้เกิดสมาธิขึ้นแล้วก็ทำให้หลังตรงเป็นเด็กที่กลายเป็นมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ ผมเห็นว่าเด็กมีปัญหาก็สามารถมา
ใช่ค่ะของเรามีโครงการอาชาบำบัดด้วยก็คือสำหรับเด็กออทิสติก
ครับ
ที่มีปัญหาในส่วนของการเคลื่อนไหวของร่างกายหรือว่าสมองพิการนะคะก็คือตรงนี้วิจัยออกมาแล้วว่ามีส่วนช่วยได้จริงๆนะคะเพราะว่าการขี่ม้าจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวทำให้เขามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ทำให้หมายถึงว่าความทำให้เกิดความนิ่งมากขึ้นนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูในบางส่วนครับ เพื่อให้เห็นทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับไปครับ คุณเลครับ อย่างเวลาคนมา People Pony Club เนี่ยที่ที่พัทยาเนี่ยเขาเขามาวันไหนได้บ้างหรือเราเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ
คุณผู้ชมครับผมว่านี่เป็นความสุขอีกมุมหนึ่งนะ ผมอิจฉานะ เพราะว่าเด็กๆ ผมไม่มีโอกาสอย่างนี้เลยฮะ แต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วครับ นี่คือ People Pony Club ครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยา สบายครับ โอโถงแบบนี้แล้วสะอาด ผมว่าตอบโจทย์ของวันหยุดครับ วันนี้ขอบคุณคุณเลมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ People Pony Club ครับ เข้ามาในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับคุณผู้ชมครับนี่คือผมใช้คำว่าเป็นงานวัฒนธรรม ตอนแรกที่ผมได้ยินชื่อเนี่ยผมไม่คิดว่าจะงดงามขนาดนี้ แต่พอเข้ามาอยู่ในสถานที่จริงครับ อันนี้คือที่สุดครับ วันนี้เลยได้รับเกียรติเป็นอย่างมากครับ ผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการไทยธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะ อยู่ในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมอยู่กับคุณจตุพรพิสารวาเลอร์สวัสดีครับพี่จตุพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้ผมมาถ่ายทำขอบคุณที่ให้มาคุยกันครับ
ยินดีค่ะด้วยความยินดีค่ะ
พี่จตุพรครับ ไทยธานีที่ที่ผมอยู่เนี่ยคืออะไรพี่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ในเชิงวัฒนธรรมและศิลปะประเพณีของไทยแท้ ๆ ค่ะ
ทำทำไมถึงอยากทำอันนี้ขึ้นมาครับ
โดย โดยส่วนตัวก็เป็นคนชอบงานวัฒนธรรมประเพณีศิลปะของไทยทุกประเภทอยู่แล้ว
ครับ
ครอบครัวก็ชอบด้วย เราก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างแล้ว ก็ขออยากทำอย่างที่เราชอบและเราฝันไว้ค่ะ
ครับ ก็เลยออกมาเป็นงานวัฒนธรรม
แบบนี้
มันใหญ่มากเลยพี่
โอ้มันคำว่าวัฒนธรรมและศิลปะมันกว้างมันใหญ่และมันละเอียดมากเพราะฉะนั้น ยังอีกเยอะค่ะ
เป็นเรื่องยากนะครับคุณผู้ชมครับที่ที่การที่จะทำหมู่บ้านวัฒนธรรมผมใช้คำนี้
ค่ะ
หมู่บ้านวัฒนธรรมที่รวบรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็ มีงานที่ เนียบอ่ะคุณผู้ชมถ้ามาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเหมือนผมผมมีความรู้สึกว่าผมทึ่งมากที่ การเก็บรายละเอียด ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับน้อยที่มากที่เราจะเห็นความเรียบร้อยขนาดนี้แต่เราเห็นที่นี่ครับที่ไทยธานีทีนี้พี่จตุพรครับอย่างลูกอย่างนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าอะไรเข้ามาเขา เข้ามาเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างครับ
เขาก็จะได้ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมศิลปะประเพณีเขาก็จะได้เห็นความเป็นไทยที่ชัดเจน แน่นๆที่นี่ค่ะ
ก็คือทั้งหมดคือเดินเที่ยวชมคือสมมติวันนี้เราไม่มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ มาที่นี่เราก็จะได้เห็นงานของเชียงใหม่ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกและยังมีโชว์แล้วก็เรื่องของอาหารอีกนะครับที่นี่เป็นขันโตก
ค่ะใช่ ค่ะ มีขันโตกแล้วก็มีอาหารขันโตกพร้อมการแสดงโชว์แล้วก็มีอาหารที่กาดมั่ว
เป็นตลาดแบบทางเหนือนะครับก็จะมีของขายเต็มไปหมดเข้ามาก็จะเจอชุดวัฒนธรรมแบบนี้ครับยืนต้อนรับอยู่นะฮะ
ค่ะ ทุกคนก็จะใส่ เจ้าหน้าที่ทุกคนในหมู่บ้านเราแล้วก็จะใส่ชุดไทยทั้งสี่ภาค
ผมว่า คำตอบที่เป็นของขวัญของชีวิตมันคือการเรียนรู้นะคุณผู้ชมคำตอบที่มันเป็นของขวัญที่สุดของความรู้สึกคือการได้ออกมาสัมผัสลองดูนะยังไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดแต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่คือไทยธานีครับอยู่ในเขตสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับวันนี้ขอบคุณพี่จตุพรเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยไหมล่ะ ไฮไลท์ไทยแลนด์วันนี้เป็นวันที่มีความสุขครับคุณผู้ชมครับเราผจญแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในชลบุรีครับเราได้ไปฟาร์มม้าแคระครับที่มีที่เดียวอยู่ในพื้นที่นี้ให้กับเด็กๆได้มีเที่ยวในวันหยุดของเขาเองฮะสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราได้มาวัฒนธรรมแบบนี้ผมว่าครบครับสำหรับการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นใหม่อยู่เรื่อยๆในประเทศไทยโดยเฉพาะในจังหวัดชลบุรีมีโอกาสมาหาไฮไลท์ให้เจอนะครับเมื่อเจอแล้ว ใช้ไฮไลท์นั้นให้เต็มที่กับชีวิตคุณซะแล้วคุณจะมีความสุขครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ